สวัสดีครับ เจ้าของ CBR 250 Double R สูบเดียว
อาเดียว
R เดียวเหรอ
อาเดียว อาเดียวก็จะแย่แล้วพี่
เออ <laughs> โอเค เสียงดังหน่อยวันนี้เราอยู่ที่ track นะครับ หมดไปแล้วกี่ session ครับวันนี้
สี่ป่ะสี่
สี่แล้ว เออเหลืออีกสอง session โอเค เรามารีวิวรถคันนี้ดีกว่า โอ้โห โคตรดีดอะ
สี่แล้ว จะตายแล้ว
<laughs> อ่ะทำอะไรไปกับรถมั่งครับคันนี้
คันนี้ก็ ทำอะไรวะพี่
ชี้เลย
มีแฮนด์
โอ้โห สวยงามมาก ชิ้นส่วน CNC
แฮนด์มือสอง
แต่ขัดด้วยมือมือหนึ่ง
ไม่ขัด
<laughs> ไม่ขัดด้วย
เอามาใส่เลย
เอามาใส่เลย
ใช่ มีท่อ
โค้ดใหม่ ท่อดีบี
นี้รุ่นพี่ให้มาพี่อ้วนเจ๊อ้วน แล้วคอเชง
อือหือ
คอเชง
อือหือ
ก็เกโยง
เกียร์โยง ถ่ายได้ไหมโอ้
โบ ชิ
ไม่ใช่ตัวที่มันบอกให้ตัวได้ปะไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่
<laughs>
ใช่ตัวนี้แหละ
ตัวนี้ที่ให้ตัวได้เหรอ
ตัวนี้แหละ ผมต้องเอาขาอีกข้างหนึ่งอ่ะขาข้างนี้โอเคเว้ยแต่ข้างหนึ่งอ่ะลูกปืนอ่ะแม่งคอน
ให้ตัวได้
ใช่แล้วแม่งบอกผมว่าเฮียให้ตัวได้บ้าเปล่า
<laughs>
แม่งผมก็เลยต้องเอาตอนแรกผมมีเกียร์โยงเชงอยู่ไง
อ่า
แล้วก็ เหมือน ยำกันอ่ะมีกันแล้วก็เอาขาเบรกเฮ้ย
โอเค
ขาเกียร์ดิ
อ่า
ข้างนั้นข้างเกียร์เนี่ย
อ่า
มึนอยู่แล้ว
<laughs>
<laughs> เอามาใส่ก็โอเคปกติดี
อ่า อ่าฮะ
เพราะว่าชิงมันยกไปหน่อย
ฮะ
ผมยังไม่โปรขนาดนั้น
โอเค
แล้วก็โช้คเดิม
โช้คเดิม
ข้างหลัง
ปรับ preload ใหม่ใช่ไหม
ปรับสปริงใหม่หน่อย
โดนไปเท่าไหร่ครับ
ค่าปรับโดนไป40 ดอล
<laughs>
นี่ ค่าเช่า stand อีก
ค่าเช่า stand อีก30
30
ดอล35โอเค
75เบาๆ
75เบาๆ โอ้โห
โช้คหน้าทำมั่ว
โช้คหน้า ทำมั่ว เอ้า โอเค
เปลี่ยนน้ำมัน
เปลี่ยนน้ำมัน โอเค
แล้วก็เขาเรียกทำอะไรนะพี่ไอตัวที่มันเป็นหลอดข้างบนอ่ะผมเรียกไม่เคยได้ไอตัวที่มันก่อนกดสปริงอ่ะจะมีตัวกดสปริงที่เป็นหลอด
เป็นตัวเหรอ อ๋อ spacer เหรอ
ทำให้มันเหมือนเปลี่ยนค่าให้มันแข็งขึ้นหน่อย
อ๋อ ให้มันแข็งขึ้นใช่ไหม โอเค
ใช่แต่ว่านี้ก็ต้องไป หากันเอาว่าใครอะไรผมก็ยังไม่รู้หรอกก็ลองแต่มันก็ดีกว่าเดิมแต่มันคงยังไม่ดีที่สุดอ่ะ
ใครชอบแบบไหนโอเค โอเค โอเค
search มั่วๆยางแค่นั้น
มี ยางอะไร ยางอะไร
ยาง IRC
IRC
003
003 แจมโบ
บางเฉียบ เสียวมาก
บางเฉียบ เสี่ยวมาก เดี๋ยว ถุงยางหรือว่ายาง
มีแค่นี้
มีแค่นี้
ไม่ทำอะไรแล้วใช่ ทำบอก
ฮะทำเบาะ
บอก
ทำยังไงเบาะ
เสริม
เสริม
ให้มันโหนกขึ้นมาข้างบน
ให้มันโหนกขึ้นมา
ใช่เพราะเราชอบโหนกโหนก
เราชอบแบบนูน
โหนกโหนกเพราะว่ามันเวลานั่งเนี่ยมันรับกัน
ๆอายา
ใช่เพราะไม่งั้น
เด้งรับเลยปะ
ฮะ
เด้งรับเลยไหม
เด้งเลย ไม่งั้นมันกองอยู่ข้างหน้าไง
โอเค
เสริมขึ้นมานิดนึงให้ตูดเรา
โอเค
แค่นี้แหละไม่มีอะไร
แค่นี้ใช่ไหม
เครื่องเดิมๆ
เครื่องเดิม
ใช่
เฮ้ยมีอีกโมนึง
อะไรวะพี่
นี่ไงเอาขาตั้งออก
อ๋อ
นี่ไงเอาขาตั้งออก แม่งขูดเอาขาตั้งออก
ใช่ เพราะว่านั่นแหละตัวท่าผมที่ขี่ตอนนั้นแหละแม่งกดรถเยอะไป มาตอนนี้วันนี้ก็มาแก้กัน
แก้ได้เป็นไง แก้ถ้าขับจะเป็นไง ปวดขาเลย
ไปหมดแล้วตอนนี้
เออ โอเค ก็เป็นการจบรีวิวรถ CBR 250 R แดงนะครับ 2R นี่หว่า CBR กับ 2 นี่ไง 1R 2R โอเคครับ ขอบคุณมากครับแบงค์